Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2025 วันที่ 110 5 วิธีที่พระเจ้าทรงนำคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ 48 ข้อที่ 9 ถึง 14 พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 31 ข้อที่ 30 ถึงบทที่ 32 ข้อที่ 52 พระธรรมลูกา บทที่ 19 ข้อที่ 45 ถึงบทที่ 20 ข้อที่ 26 พระเจ้าทรงออกแบบคุณอย่างมีพระประสงค์ พระองค์ทรงรักคุณ และทรงกำหนดเส้นทางชีวิตที่เฉพาะเจาะจงไม่เหมือนใคร และเปี่ยมด้วยพระสิริสำหรับคุณ พระองค์ทรงสัญญาว่าจะนำทางคุณเสมอ พระประสงค์ของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดในชีวิตของคุณ ผมเองก็เคยทำผิดพลาดมากมายในชีวิต แต่พระเจ้าไม่เคยหยุดนำทางผม หากเปรียบเทียบกับการเดินทางโดยรถยนต์ สมัยนี้หลายคนใช้ GPS เมื่อเลี้ยวผิดทาง มันจะคำนวณเส้นทางใหม่ให้เรา เหมือนมันไม่เคยยอมแพ้จนกว่าเราจะถึงจุดหมาย คุณอาจเลือกไม่สนใจหรือปิดมันไปก็ได้ แต่ถ้าคุณขับตามทางที่ GPS บอก การเดินทางของคุณจะราบรื่น และมีสันติสุขมากยิ่งขึ้น ในที่สุดมันจะบอกว่า คุณได้มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ภาพเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบ พระเจ้าไม่ใช่เครื่องจักร แต่เป็นบุคคลที่อยู่กับเราตลอดการเดินทาง พระองค์ปรารถนาที่จะสื่อสารกับคุณ และทรงสัญญาว่าจะนำทางคุณ วันนี้เราจะมาศึกษาด้วยกันถึง 5 วิธีหลักที่พระเจ้าทรงใช้นำทางเรา ได้แก่ 1. ผ่านพระคัมภีร์ 2. ผ่านการทรงนำของพระวิญญาณ 3. ผ่านคำปรึกษาของธรรมิกชน 4. ผ่านสามัญสำนึก และ 5. ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 48 ข้อที่ 14 พระเจ้าทรงสัญญาว่า พระองค์จะทรงนำเราจนถึงที่สุด เคล็ดลับในการรับการทรงนำจากพระเจ้าคือ การมีสัมพันธภาพที่ใกล้ชิดกับพระองค์ คือการใช้เวลาเฉพาะพระพักตร์เพื่อใคร่ครวญถึงความรักมั่นคงของพระองค์ และสังเกตว่าผู้เขียนสดุดีกล่าวในข้อที่ 9 ว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายไตร่ตรองถึงความรักมั่นคงของพระองค์ เมื่ออยู่กลางพระวิหารของพระองค์ พระวิหารคือที่ที่ประชากรของพระเจ้ามารวมตัวกันนมัสการ การทรงนำสามารถเกิดขึ้นในบริบทของชุมชนได้ ไม่ใช่แค่เพียงเราคนเดียว ในพระธรรมลูกา 19-20 เราเห็นพระเยซูเป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตภายใต้การทรงนำของพระเจ้า แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะปราศจากความยากลำบาก แม้กระทั่งพระเยซูเองก็ถูกโจมตีจากผู้นำศาสนาตลอดเวลา ในอุปมาเรื่องคนเช่าสวน ในพระธรรมลูกา บทที่ 20 ข้อที่ 9 ถึง 15 พระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าอาจเผชิญกับการถูกทำร้าย ถูกทำให้อับอาย และแม้กระทั่งถูกฆ่า การทรงนำของพระเจ้านำพระเยซูไปสู่ไม้กางเขน แต่ก็นำไปสู่การฟื้นคืนพระชนด้วย ดูเผินๆอาจดูเป็นความล้มเหลว แต่แท้จริงแล้ว พระเยซูทรงประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าใครใดในประวัติศาสตร์โลก พระเยซูรับการทรงนำชีวิตผ่านพระคัมภีร์ เมื่อพระองค์ทรงขับไล่พวกพ่อค้าในพระวิหาร พระองค์ตรัสว่ามีพระวจนะเขียนไว้ว่า นิเวศของเราเป็นนิเวศอธิษฐาน แต่พวกท่านทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร ขณะเดียวกัน พระองค์ก็รับการทรงนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงทำให้พระองค์สามารถตอบคำถามด้วยสติปัญญาพิเศษ จนทำให้ผู้ถามนิ่งเงียบไป ในเฉลยธรรมบัญญัติ 32 โมเสสกล่าวถึงพระเจ้าว่า ทรงเป็นพระศิลา เปรียบเสมือนกะลาสีหนุ่มที่รอดชีวิตจากเรือล่ม โดยเกาะก้อนหินทั้งคืน แม้ตัวเขาจะสั่นด้วยความกลัวและความหนาว แต่หินนั้นไม่เคยสั่นไหวเลย พระเจ้าทรงเป็นพระศิลาที่แข็งแกร่ง มั่นคง และพึ่งพาได้เสมอ นอกจากนี้พระเจ้ายังทรงเป็นพระบิดาของเราอีกด้วย พระองค์ทรงนำประชากรของพระองค์ด้วยความรัก แบบพ่อที่มีต่อลูกๆ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 32 ข้อที่ 10 ถึง 11 กล่าวว่า พระองค์ทรงพบเขาในแผ่นดินถิ่นทุรกันดาร ทรงโอบล้อมเขาและทรงดูแลเขา ทรงรักเขาไว้ดั่งแก้วพระเนตรของพระองค์ เหมือนนกอินทรีที่กวนรังของมัน กระพือปีกเหนือลูกนก พระเจ้าทรงนำเราผ่านเหตุการณ์ต่างๆ โดยจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นต่อเรา และพระองค์ทรงนำเราผ่านสามัญสำนึกตามอย่างที่ทรงสร้างเราไว้แต่แรกเริ่ม เราไม่จำเป็นต้องรอรับการนำหน้าด้วยถ้อยคำหรือพระสุรเสียงพิเศษในทุกรายละเอียดของชีวิต แต่พระเจ้าทรงสร้างเราให้มีความคิด และพระองค์จะทรงนำความคิดของเราเมื่อเราอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ สิ่งสำคัญที่สุดคือ พระสัญญาของพระองค์ยังคงอยู่นั้นคือพระสัญญาที่ว่า พระองค์จะทรงนำเราจนถึงที่สุด ไม่ว่าเราจะเดินทางผิดพลาดไปมากแค่ไหน พระองค์ไม่เคยละทิ้งเรา และจะทรงนำเราไปถึงจุดหมายปลายทางของเราแน่นอน ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญดูว่า ใน 5 วิธีที่พระเจ้าทรงนำเรา คือผ่านทางพระคัมภีร์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ คำแนะนำจากผู้เชื่อ สามัญสำนึก และเหตุการณ์ต่างๆ วิธีใดที่คุณมักจะละเลย หรือไม่ค่อยให้ความสำคัญในชีวิตประจำวัน และคุณจะปรับเปลี่ยนอย่างไร เพื่อให้เห็นการทรงนำของพระองค์ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณที่ทรงนำเราผ่านวิธีการต่างๆ ในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ขอพระองค์โปรดช่วยเราให้ใส่ใจในพระวจนะทุกข้อทุกตอนของพระองค์ และเชื่อฟังด้วยความยำเกรง ขอทรงโปรดช่วยเราให้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางที่พระองค์ทรงจัดเตรียมและกำหนดไว้เพื่อการดีทั้งสิ้นของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง 3 ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ